สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านคนินทรฟู้ดโดย CP ครับ หลังจากที่ห่างหายไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับวันนี้เรามาอัปเดต หน้าร้านพวกเราครับผมกับร้านพวกเราครับที่นำสินค้ามาใหม่มาเพิ่มเติมคือ ขนมครับห่อละ5 บาทก็เนี้ยขนมขายราคาส่งครับผมเนี่ยระวางหน้าร้าน CP ครับของพวกเราแล้วก็ นี่ฮะตรงนี้ก็เช่นเคยครับก็มีกล้วยครับสินค้าขาประจำของเราขายดีครับกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้าครับ แล้วก็กล้วยไข่ครับผม และที่ขายไม่ได้ครับสินค้าที่ขายได้ดีเรื่อยๆครับตอนนี้คือ หอมกระเทียมครับผมหอมกระเทียม นะฮะฟักแฟง นี่ครับผมเนาะฟักแฟงแตงโมครับ นี่พวกเรามีสินค้าครับฟักแฟงแตงโมของแท้ครับเนี่ย แล้วก็มะระครับนี่ฮะ ฟักแฟงแตงโมมะระ แล้วก็ละมุดครับเนี่ยฮะละมุดลำไยฮะเรานี่ละมุดครับละมุดลูกใหญ่มาหือมาครับสวยมากๆครับละมุด ลูกใหญ่ครับมะลุด ดูละมุดเหรอละมุดมาเลยครับผมเนาะวันนี้พวกเราได้นำ มาขายตรงนี้ครับเนาะแล้วก็ทางด้านในพวกเราก็จะมีเงี้ย ขอไปครับอากาศเย็นมากครับวันนี้ทำให้เราเป็นหวัดแน่นอนฮะ กลัวโควิดก็กลัวครับ เนาะบรรยากาศฮะ และให้ได้มาดูด้านนี้บรรยากาศร้านไข่ร้านข้าวสารร้าน ของเราฝั่งนี้เนาะร้านหมูฝั่งนั้นฮะคนินทรฟู้ดแล้วก็มาเจอร้าน ไข่ตรงนี้สารพัดไข่ฮะสารพัดเบอร์เนาะ วันนี้อยู่โดยพี่ดำครับพี่ดำเป็นคนจัดการบริหารตรงนี้ครับวันนี้ ให้ดูบรรยากาศด้านในครับแล้วก็หนาวออกไปแล้วเมื่อกี้จามเลยครับผม บรรยากาศด้านในของพวกเราครับผมกับร้านข้าวสารของเราเนี่ยร้านข้าวสารมีทุกชนิดครับ ข้าวสารเต็มเอียดเลยครับมีข้าวสารทุกอย่างครับอยู่ตรงนี้ครับ ให้เห็นบรรยากาศกัน ชัดๆกับร้านพวกเราครับ นี่ครับเนาะให้ดูด้านนี้ วันนี้เห็นร้านข้าวสารด้วยนะครับผมแล้วก็ร้านหมูร้านไก่ครับเราไปอัปเดตมานานแล้วเนาะ เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วอยากมีร้านข้าวสารร้านหมูร้านไก่ก็นี้เข้ามาดูครับแล้วก็ดูพวกเราก็เผื่อ ก็เป็นอาจจะเป็นแนวทางหรือเป็น นะรูปแบบการขายแถวพวกเราครับเนาะเผื่อเพื่อนๆหรือน้องๆพี่ๆที่อยากทำร้านข้าวสารร้านขายไข่ร้านขาย เนื้อหมูเนื้อไก่ครับเนาะให้มาดูกันครับผมเนาะ เนี่ย บรรยากาศวันนี้ถือว่าเงียบเชียบครับเพราะว่าอากาศเย็นมากฮะวันนี้ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ กับพายุเข้าอีกแล้วครับผมเนาะ เดือนกุมภาพายุเข้ามา 5 วันนะฮะ เข้าตลอดเลยครับตอนนี้ฝนตกตลอดครับ เนี่ย โต๊ะไข่พวกเราครับสารพัดไข่ครับมีแต่ไข่เนี่ย ไข่เยอะมากครับสารพัดไข่แล้วไข่เราขายดีมากๆครับผมเนาะ กับร้านพวกเราครับ จะมาอัปเดตครับด้านในครับของร้าน CP ครับผมเนาะว่าพวกเรามีอะไรขายมั่งครับเนาะให้มาดูกัน ช่วงนี้พวกเราก็คือนำสินค้าประเภทของเครื่องปรุงรสประเภทเรื่องของน้ำจิ้มมาเยอะครับผมเนาะ ก็เนี่ยมาขายกันครับควบคู่ไปกับร้านหมูของเราพวกเราครับผมเนาะ ร้านหมูร้านไก่พวกเราฝั่งนี้ฮะนี่ฮะ หมูไก่ขายดีครับผมช่วงนี้จะขายดีราคาพุ่งสูงกระฉูดครับ ขายดีขายได้พอใช้ได้ครับแล้วก็เราก็มาเพิ่ม มาเติมมาเพิ่มด้วยเรื่องของสินค้าเบตเตอร์เลตครับ รสดีรสไม่ดีมีหมดครับตรงนี้ รสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มครับมาหาเราเจอหมดครับอยากได้หวานก็ซื้อน้ำตาลครับ อยากได้เปรี้ยวก็ซื้อน้ำมะนาวครับอยากได้เค็มก็ซื้อเกลือครับผมเนาะนี่มาด้านนี้มีทุกอย่างครับผมเนาะ และแล้วสินค้าพวกเราที่ราคา ถูกกว่าคนอื่นเขาก็ตรงนี้ฮะให้ดูครับ เป็นเรื่องของเนื้อหมูครับหมูบดครับกิโลละ100ครับ นะฮะ บดทำไมสีมันขาวจังวะเนี่ย ใช้อะไรบดตัวไหน ไม่ใช่เยอะด้วยแหละ เอาอะไรบดเนื้อตัวไหน เนื้อติดมัน เนื้อติดมันใส่มันด้วย ดูมุนดู ให้ดูเรื่องของ สภาพข้างหน้าอย่าไปใช้เรื่องของ ตัวเลขมากเกินไปเพราะตัวเลขมันไปใช้เป็นตัวเลขของหมูซอยสวยมาใส่ใช่ไหม แต่พอเราไปอิงตัวเลขโดยที่ไม่คิดถึง สินค้าที่ออกมาใช่ไหมเลยเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมนี่ วันนี้หมูบดมันติดมันเยอะไปนิดนึงครับเนาะ ให้ไปดูบรรยากาศด้านในของเราครับเนาะว่าพวกเราเอาอะไรมาขายบ้างครับนี่ฮะคือสินค้าของ ชำน้ำจงน้ำจิ้มครับอยู่ด้านนี้ฮะนี่ฮะสินค้าที่เรานำมาขาย ของร้าน CP พวกเราครับ ด้านหลังนี่ก็คือพยายามอัดมาได้ก่อนด้านหลังก็จะหาสินค้าอื่นมาขายครับเนี่ยเราพยายามจะ วางแผนกันใหม่ว่าจะเอาอะไรมาขายเพิ่มเติมตรงนี้ครับว่าที่เราเหลือเยอะมากครับเนาะนี่ฮะ พวกเราอยู่ด้านในครับของร้าน CP ครับนี่ให้ดูบรรยากาศกันเรื่อยๆครับต้องให้เห็นบรรยากาศการค้าขายพวกเราครับวันนี้เนาะ
เรียนค้างวันกา
ไอ้นี่หมูบดหมดหรือยัง รุ่นนี้หมดหรือยัง รุ่นนี้หมดหรือยัง
ยังค่ะ คุณบวชเมื่อวาน
เป็นอย่างนี้หมดเลย
ไม่ค่ะไม่มันเป็นข้อเดียว
ก็ช่วยกันดูเรื่องของสินค้าที่ออกมาแล้วมันจะมีผลกับการขายของเรา เราไม่ใช่ว่าอิงตัวเลขก็ถามเขาเอาไม่เข้าใจก็ถามที่จะถามอะไรเอา เราไม่ใช่ว่าเขียนอย่างนี้กูทำอย่างนี้แต่ออกมาเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิมก็ คุณภาพออกมาไม่เหมือนเดิม เราขายของคนอื่นเขาว่าเราได้ เนี่ยพอดีถ่าย YouTube ไปด้วยครับบ่นไปด้วยครับ ขออภัยครับที่บ่นเสียงดังครับผมเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตหน้าร้านพวกเราครับกับร้าน CP ของพวกเราครับผม อันนี้จัดไปไหน วันนี้อากาศทั้งเย็นทั้งลมหนาวครับเนาะ บรรยากาศไม่ น่าออกมาเดินช็อปสินค้าหรือว่าซื้อสินค้าแล้วครับเพราะว่าเป็นอากาศที่เย็นเนี่ย ไม่ใครอยากเข้ามาครับหน้าร้อนแต่อากาศเย็นแล้วก็ลมเย็นอย่างนี้ครับ กลัวแต่เราจะเป็นไข้หวัดกันแหละครับเนาะ แล้วพวกเราก็นี่ฮะ สินค้าหลักๆคือพวก ผักครับเราหาผักหาเครื่องปรุงครับพริกกระเทียมหอมมาที่เดียวครับ สามารถที่จะเอาไปทำ อาหารขายได้เลยครับผมว่าเรามีทุกอย่างครับฟักแฟงแตงโมครับนี่มีกล้วยมี สารพัดมีครับผมเนาะ เครื่องทงเครื่องเทศน้ำจงน้ำจิ้มครับพวกเรามีหมดครับเนาะ สินค้าบางตัวก็วันที่มีก็มีครับอย่างว่าละมุดเรามีวันนี้เราก็ซื้อเนาะมีละมุดมีสินค้าหลายๆอย่างครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องประเภทเส้นครับเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยจั๊บ เส้นหมี่เส้นเล็กนะฮะ เส้นวุ้นเส้นครับมีหมดครับถั่วงอกเรายังมีขายเลยครับผมเนาะ กับบรรยากาศ โอ้โหอากาศเย็นมากครับถ่ายไปเลย เสียวสันหลังวาบเลยครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับร้านคนินทรฟู้ดโดย CP ครับช่องนี้ครับเนาะ นานๆอัปเดตทีครับผมเนาะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ